ตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองกาญนะคะ ตื่นเช้ามาก็ได้กลิ่นดอกกระดังงาค่ะ ก็มาเก็บดอกกระดังงานะคะ ดอกกระดังงาสวยๆ ถ้ากลีบแข็งๆ ดอกตั้งๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอม แต่ถ้า กลีบหุบๆลงมาหน่อย ก็เริ่มที่จะหมดหอมนะคะ ส่วนดอกสีเขียวๆนี่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ต้องรอให้เป็นดอกที่เป็นสีเหลืองก่อนนะคะ มือหนึ่งไม่ว่าง อย่างดอกนี้ ดอกที่นิ้วโป้งเนี่ยดอกเนี่ย ก็ใกล้ๆจะร่วงโรย แต่ก็ยังหอมอยู่ อันนี้ก็บานแล้ว จะมีกลิ่นหอมในช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ กลิ่นจะหอมอบอวนหวานหอมอบอวนเลยค่ะ เนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ต้นดอกกระดังงาค่ะ ตรงนี้กระเปาะพอมีกลิ่นหอมเนี่ยนะคะคนสมัยโบราณเขาก็จะเอาไปลนไฟค่ะ เขาถึงมีสุภาษิตที่เรียกว่ากระดังงาลนไฟนะคะ มันก็มีความหมายนะคะของคำว่ากระดังงาลนไฟ กระดังงาลนไฟก็หมายถึงผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานแล้ว แล้วเกิดการหย่าร้างกันนะคะ ก็จะรู้จากวิธีการปฏิบัติผู้ชายได้ดีนะเอาอกเอาใจผู้ชายได้ดี ผู้ชายก็จะเกิดการหลงไหลในตัวผู้หญิงคนนั้น เขาก็จะมีสำนวนว่ากระดังงาลนไฟค่ะ กระดังงานี่ก็มีหลายชนิดนะ มีกระดังงาอะไรกระดังงาสงขลาก็มีนะคะ อันนั้นจะดอกเป็นเกลียวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นกระดังงานะคะ นี่คือต้นกระดังงานะคะ นี่ใบค่ะ ใบของกระดังงา นี่ก็คือใบของเขานะคะ แล้วเขาก็จะมีดอกเนี่ยค่ะ ดอกแบบเนี้ย เนี่ย ดอกกระดังงานะคะ เนี่ยค่ะ ดอกกระดังงาสีเหลืองสวยเชียว ถ้าอย่างนี้ก็เป็นดอกอ่อนๆนะคะ อันนี้ยังไม่แก่ อันนี้ก็ยังไม่แก่ ยังอ่อนอยู่ ดอกกระดังงาค่ะ เป็นไม้ไทยโบราณหอมนะคะ คนประโยชน์ของเขาเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ ถ้าเป็นดอกแก่ๆแบบเนี้ยนะ ดอกแก่ๆหอมๆแบบเนี้ยนะคะ เขาก็จะเอาไปสกัดค่ะ เอาไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เอาดอกเอาน้ำมันเนี่ยไปไว้ตามตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ตามห้องต่างๆในบ้านก็จะมีกลิ่นที่หอมอ่อนนะคะ หรือตามสปาเนี่ยเขาก็จะเอาไปไว้ใช้ทำเป็นสกัดเป็นน้ำมันเอาไปนวดเพื่อผ่อนคลายความเครียดก็ได้นะคะ